สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การคุยเจาะลึกประเด็นเศรษฐกิจใกล้ตัวที่ส่งผลกับเงินในกระเป๋าของเราทุกคนโดยตรงเลย วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมากมาชำแหละกันครับ เป็นรายงานดัชนีราคาผู้บริโภค หรือที่เราเรียกกันว่าตัวเลขเงินเฟ้อนั่นแหละครับ ฉบับล่าสุดเลยนะฮะ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้า หรือสนค ภารกิจของเราวันนี้คือจะมาส่องกันให้ทะลุปรุโปร่งเลยว่า ตกลงแล้วของมันถูกลงจริงไหม หรือมันแพงขึ้นกันแน่ แล้วทิศทางปีหน้าจะเป็นยังไง
ใช่เลยค่ะ รายงานตัวนี้มันก็เหมือน อืม เหมือนใบเสร็จของประเทศเราดีๆ นี่เอง ที่จะบอกว่าเดือนที่ผ่านมา โดยรวมแล้วเราจ่ายค่าของแพงขึ้นหรือถูกลง แต่ที่สำคัญกว่าตัวเลข คือการตีความค่ะว่ามันบอกอะไรเกี่ยวกับสภาพเศรษฐกิจ แล้วก็เอ่อค่าครองชีพของเรา แล้วมันจะช่วยให้เราพอจะเดาทางอนาคตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้ยังไงบ้าง
มาเริ่มกันที่ตัวเลขพาดหัวที่ทำเอาหลายคนเอ่อเกาหัวเลยนะครับ คืออัตราเงินเฟ้อทั่วไปเดือนพฤศจิกายน เทียบกับปีก่อน หรือที่เรียกกันว่า YoY ผลออกมาคือมันลดลง ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์
ติดลบเลยนะคะ
ใช่ครับติดลบ พอเห็นคำว่าลดลงคำถามแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวผมเลยคือ จริงเหรอ เพราะความรู้สึกตอนเดินจ่ายตลาด หรือจ่ายค่าข้าวกลางวัน มันไม่เห็นจะรู้สึกว่าของถูกลงเลยสักนิด มันดูขัดแย้งกันอยู่นะครับ
เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากเลยค่ะ เพราะมันคือหัวใจของเรื่องในเดือนนี้เลย การที่ตัวเลขรวมติดลบ ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อน มันแปลว่าถ้าเอาสินค้ากับบริการทั้งตะกร้าใหญ่ ๆ มาเฉลี่ยกัน ราคาเฉลี่ยมันถูกลงกว่าเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วจริง ๆ ค่ะ แต่คำว่าเฉลี่ยนี่แหละค่ะ คือตัวที่ซ่อนรายละเอียดไว้เยอะมาก คือสาเหตุหลักที่ดึงให้ตัวเลขทั้งประเทศติดลบ มาจากพระเอกแค่ไม่กี่ตัว นั่นคือสินค้ากลุ่มพลังงาน
อ๋อ
โดยเฉพาะค่าน้ำมันเชื้อเพลิงกับค่าไฟฟ้าค่ะ
เหมือน เหมือนมีนักเรียนคนหนึ่งในห้องที่ได้คะแนนน้อยมากๆ จนดึงเกรดเฉลี่ยของทั้งห้องลงมาอย่างนั้นใช่ไหมครับ ทั้งๆที่คนอื่นอาจจะคะแนนดีเหมือนเดิม
ซึ่งก็มาจาก สอง ปัจจัยซ้อนกัน หนึ่ง คือราคาน้ำมันในตลาดโลกที่มันลดลงมาพักใหญ่แล้ว สอง คือมาตรการช่วยเหลือจากภาครัฐที่ยังช่วยพยุงราคาอยู่ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือตัวเลขเทียบกับเดือนก่อนหน้า หรือ month on month ที่คุณพูดถึงตอนแรก
ครับ ที่มันสูงขึ้น
ใช่ค่ะ มันกลับสูงขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งตัวเนี้ยสะท้อนความเปลี่ยนแปลงระยะสั้นๆ และมันฟ้องว่าในเดือนที่ผ่านมา ราคาผักสดกับเนื้อหมูมันแพงขึ้นจริง ๆ
โห ภาพนี้มันเหมือนภาพลวงตาเลยนะครับ ตัวเลขใหญ่บอกว่าสบายขึ้น แต่พอเราเดินเข้าตลาดจ่ายค่ากับข้าว มันกลับรู้สึกตรงกันข้ามเลย แสดงว่ามันต้องมีตัวเลขอีกตัวที่สะท้อนชีวิตจริงของเราได้ดีกว่าตัวเลขพาดหัวข่าวแน่
มีค่ะ และนักเศรษฐศาสตร์ก็ใช้ตัวนี้ดูกันเป็นหลักด้วย เราเรียกว่าเงินเฟ้อพื้นฐานหรือ Core ซี พี ไอ แนวคิดง่ายๆ คือ ตัดเอาสินค้าที่ราคาผันผวนมากๆ อย่างอาหารสดกับพลังงานออกไปก่อน
อ๋อ เอาตัวป่วนออกไป
ใช่ค่ะ เพื่อดูแนวโน้มราคาของสินค้าและบริการที่เหลือจริง ๆ ซึ่งพอตัด สอง อย่างนี้ออกไป เงินเฟ้อพื้นฐานยังเป็นบวกอยู่ค่ะ อยู่ที่ ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ตัวเลขนี้แหละค่ะที่ยืนยันความรู้สึกของคุณว่าจริง ๆ แล้วของใช้ในชีวิตประจำวัน ส่วนใหญ่มันยังคงแพงขึ้นอยู่ แค่แพงขึ้นแบบช้าๆ
ชัดเจนเลยครับ งั้นเรามาเปิดตะกร้าสินค้าใบนี้ดูกันให้เห็นจะๆไปเลยดีกว่า ว่าอะไรคือตัวที่มาช่วยเราประหยัด แล้วอะไรคือตัวที่แอบขโมยเงินในกระเป๋าเราไป เริ่มจากฝั่งของที่ถูกลงก่อนเลย หมวดใหญ่ๆ คือหมวดที่ไม่ใช่อาหารและเครื่องดื่ม ที่ราคาลดลงรวมๆ หนึ่งจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แน่นอนว่าตัวนำทีมก็คือพลังงาน ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงนี่ลดไปถึง แปดจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์เยอะมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เยอะมาก การลดลงของพลังงานมันส่งผลทางอ้อมต่อถึงต้นทุนการขนส่งด้วย แต่ที่น่าสนใจคือมันมีของอย่างอื่นที่ถูกลง แบบที่เราอาจจะไม่ทันสังเกตด้วยนะคะ
ใช่เลยครับ ผมดูใน list แล้วก็แปลกใจเหมือนกัน อย่างหมวดเครื่องนุ่งห่มและรองเท้า พวกเสื้อเชิ้ตทำงานทั้งของผู้ชายผู้หญิงก็ถูกลง หรือของใช้ส่วนตัวที่เราใช้กันทุกวันอย่างเอ่อน้ำยาระงับกลิ่นกาย สบู่ ครีมนวดผม
ของใช้ในห้องน้ำ
ใช่ครับ ก็ราคาลดลงด้วยนะ หรือแม้กระทั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พวกเบียร์ สุรา ไวน์ ก็ปรับราคาลงนิดหน่อย สงสัยว่านี่อาจจะเป็นช่วงที่แบบแบรนด์ต่างๆ เขาแข่งกันทำโปรโมชั่นลดราคาหรือเปล่าครับ
เป็นไปได้สูงมากค่ะ โดยเฉพาะสินค้าอุปโภคบริโภคพวกนี้ การแข่งขันในตลาดค้าปลีกสูงมาก การทำโปรโมชั่นส่งเสริมการขายเป็นกลยุทธ์หลักเลย มันเลยเป็นปัจจัยที่ช่วยให้ราคาสินค้าบางกลุ่มไม่ได้ปรับขึ้นตามต้นทุนอื่น ๆ เสมอไป
น่าสนใจนะครับ ว่าของใช้ส่วนตัวหลายอย่างถูกลง แต่ผมว่าความรู้สึกของคนส่วนใหญ่ มันน่าจะไปอยู่ที่อีกฝั่งมากกว่า คือฝั่งของที่มันแพงขึ้น โดยเฉพาะของกินนี่ใช่เลยไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
แม้เงินเฟ้อรวมจะติดลบ แต่หมวดอาหารและเครื่องดื่มกลับแพงขึ้น ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์
ตรงนี้แหละค่ะที่มันส่งผลกระทบกับเราโดยตรงทุกวัน ตัวที่ราคาพุ่งแรงแซงทุกโค้งเลยก็คือ ผักสดค่ะ
ผักสด
แพงขึ้นถึง หกจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์โดยเฉพาะผักชี ผักบุ้งมะเขือ พวกนี้ราคาขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย ซึ่งก็น่าจะมาจากปัจจัยเรื่องสภาพอากาศที่แปรปรวน
พูดถึงผักชีแพงขึ้นนี่ผมเพิ่งเจอมากับตัวเลย ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวเรือร้านประจำ เขาติดป้ายหน้าร้านเลยว่า ช่วงนี้ผักชีแพง ขออนุญาตให้ทีละน้อย นี่คือสิ่งที่ตัวเลขในรายงานกำลังบอกเราผ่านชีวิตจริงเลย
โอ้โห ชัดเลยค่ะ
แล้วไม่ใช่แค่ผักสดใช่ไหมครับ พวกอาหารปรุงสำเร็จก็ขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ และอาจจะเจ็บกว่าด้วย เพราะเป็นค่าใช้จ่ายหลักของคนทำงานในเมืองเลย อาหารสำเร็จรูปไม่ว่าจะเป็นกับข้าวถุง ข้าวราดแกง ก๋วยเตี๋ยว ราคาขยับขึ้น หนึ่งจุด จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งมันสะท้อนต้นทุนวัตถุดิบและค่าแรงที่สูงขึ้นของผู้ประกอบการ
อืม
แล้วก็ยังมีพวกเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์อย่างกาแฟสด กาแฟผง ก็แพงขึ้น สองจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์เหมือนกันค่ะ
แต่ในความมืดมนของราคาอาหารก็ยังมีแสงสว่างอยู่บ้างใช่ไหมครับ เห็นว่ามีบางอย่างที่ราคาถูกลงสวนกระแส
มีค่ะ เพื่อให้เห็นภาพครบถ้วนนะ กลุ่มที่ราคาลดลงชัดเจนคือไข่ไก่ค่ะ
อ๋อ ไข่ไก่
ทำให้หมวดไข่และผลิตภัณฑ์นมโดยรวมลดลง สามจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์พวกผลไม้สดตามฤดูกาลก็ถูกลงเยอะ ลดไป หกจุดสามสองเปอร์เซ็นต์และที่น่าสนใจคือข้าวสาร ทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ลดลง หนึ่งจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สรุปแล้วสิ่งที่เราเห็นคือ ภาวะเงินเฟ้อสองความเร็วชัดๆเลย ในขณะที่บิลค่าไฟค่าน้ำมันอาจจะทำให้เราใจชื้นขึ้นมาบ้าง แต่ใบเสร็จค่ากับข้าวในมือของเรากลับตะโกนสวนทาง
เป็นการสรุปที่ยอดเยี่ยมเลยค่ะ
นี่คือภาพสะท้อนว่าปัจจัยมหภาคอย่างราคาพลังงานโลก อาจจะยังไม่ได้ช่วยปัญหาปากท้องในระดับครัวเรือนได้ทั้งหมด
มันคือความซับซ้อนของค่าครองชีพที่ตัวเลขเฉลี่ยตัวเดียวไม่สามารถบอกได้ทั้งหมดจริง ๆ ปัจจัยด้านฤดูกาล ผลผลิตทางการเกษตร และต้นทุนของผู้ประกอบการรายย่อย ยังคงมีน้ำหนักอย่างมากต่อเงินในกระเป๋าของเราแต่ละวันค่ะ
แล้วความรู้สึกแบบเงินเฟ้อสองความเร็วที่ว่านี้ มันเกิดขึ้นเหมือนกันทั่วประเทศไหมครับ ผมสงสัยว่าคนที่อยู่เชียงใหม่ กับคนที่อยู่หาดใหญ่ เขารู้สึกว่าของแพงขึ้นถูกลงคล้าย ๆ กันหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ลึกลงไปอีกขั้นเลยค่ะ ในภาพรวมตัวเลขอัตราเงินเฟ้อเทียบกับปีก่อนหรือ YoY ลดลงทุกภาคนะคะ แต่ว่าลดลงไม่เท่ากัน ภาคที่ลดลงเยอะที่สุดคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ลดลงถึง ศูนย์จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์
โห
ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลลดลงน้อยที่สุดแค่ ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์
แปลว่าคนอีสานน่าจะรู้สึกสบายกระเป๋าที่สุด ส่วนคนกรุงเทพแทบไม่รู้สึกว่าของถูกลงเลยถ้าดูจากตัวเลขรวม
ถ้าดูผิวเผินก็ใช่ค่ะ แต่พอเจาะลึกลงไปในไส้ในของสินค้าแต่ละตัว จะเจอเรื่องที่น่าสนใจมาก คือไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนของประเทศไทย มันมีสินค้าที่เป็นพระเอกและผู้ร้ายร่วมกันทั่วประเทศเลย
ๆ อ๋อ เป็นแบบนั้นเหรอครับ
ค่ะ สินค้าที่ราคาลดลงทุกภาคก็คือหน้าเดิมๆที่เราคุยกัน น้ำมันเชื้อเพลิง ค่าไฟฟ้า ไข่ไก่ เนื้อหมู ในทางกลับกัน สินค้าที่ราคาสูงขึ้นทุกภาค ก็เป็นกลุ่มที่กระทบชีวิตประจำวันหนักๆเหมือนกันหมดเลย
มีอะไรบ้างครับ
ค่าเช่าบ้าน ข้าวกับสำเร็จรูป ผักชี กาแฟผง แล้วก็ค่าโดยสารเครื่องบินระหว่างประเทศค่ะ
โห แสดงว่าความรู้สึกมันคล้ายๆกันทั่วประเทศเลยสิครับ คือรู้สึกว่าค่าน้ำมันค่าไฟถูกลง
ใช่ค่ะ
แต่ค่าเช่าบ้านกับค่ากับข้าว มันแพงขึ้นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม
ถูกต้องค่ะ นี่คือภาพสะท้อนว่าปัจจัยขับเคลื่อนหลักๆ มันมาจากโครงสร้างเดียวกันทั้งประเทศ แม้ว่าสัดส่วนค่าใช้จ่ายและราคาสินค้าปลีกย่อยในแต่ละพื้นที่จะต่างกันไปบ้าง แต่แกนหลักของประสบการณ์เรื่องค่าครองชีพของคนไทยในตอนนี้คล้ายกันมากค่ะ
โอเคครับ
เราเห็นภาพที่ค่อนข้างซับซ้อนของเดือนที่ผ่านมากันไปแล้ว คราวนี้มาถึงคำถามที่ทุกคนอยากรู้ที่สุด ว่าจากภาพปัจจุบันที่ดูสับสนแบบนี้ แล้วปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มันจะเป็นอย่างไรต่อครับ
อืม
เราจะเจอภาวะของแพงขึ้น หรือจะยังทรงๆแบบนี้ต่อไป
ทางกระทรวงพาณิชย์ได้ประเมินกรอบคาดการณ์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ออกมาแล้วค่ะ คาดว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปจะอยู่ในช่วง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ศูนย์ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ โดยมีค่ากลางที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าเป็นกรอบที่ค่อนข้างต่ำและแคบมาก มันสะท้อนว่ามีปัจจัยที่ทั้งผลักขึ้นและดึงลงมาสู้กันอยู่
งั้นเรามาดูฝั่งที่คอยจะผลักให้เงินเฟ้อสูงขึ้นกันก่อนดีกว่าครับ มีอะไรบ้าง
ปัจจัยบวกตัวแรกที่ต้องจับตาเลยคือราคาสินค้าเกษตรค่ะ มีแนวโน้มว่าจะปรับตัวดีขึ้นกว่าปีนี้
อ๋อ หมายถึงพวกพืชผลที่ที่นี้ราคาอาจจะตกต่ำ พอปีหน้าเกษตรกรอาจจะลดพื้นที่ปลูกลง ของน้อยลง ราคาก็เลยดีดกลับขึ้นมา เป็นไปตามกลไกตลาดแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ กลไกเป็นแบบนั้นเลย และอาจจะมีนโยบายภาครัฐเข้ามาช่วยด้วย แต่ปัจจัยบวกตัวที่สองที่อาจจะใหญ่กว่ามากก็คือ ภาคการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวเต็มที่ค่ะ
อืม นักท่องเที่ยว
คาดการณ์ว่าปีหน้าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาถึงเกือบ สามสิบห้า ล้านคน
พอคนเข้ามาเที่ยวเยอะขึ้น ความต้องการสินค้าบริการทุกอย่าง มันก็เพิ่มขึ้น ตั้งแต่ค่าโรงแรม ร้านอาหาร รถเช่า ไปจนถึง เอ่อก๋วยเตี๋ยวข้างทางเลย แบบนี้ก็มีโอกาสที่ราคาจะขยับขึ้นตามดีมานด์
ถูกต้องค่ะ นั่นคือฝั่งปัจจัยหนุน แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีปัจจัยหนัก ๆ ที่คอยจะดึงไม่ให้เงินเฟ้อสูงขึ้นไปมากนักเหมือนกัน ปัจจัยแรกก็คือพระเอกคนเดิมของเรา นั่นคือราคาน้ำมันดิบในตลาดโลก
อืม
ที่คาดการณ์กันว่าจะยังคงมีแนวโน้มลดลงต่อเนื่อง หรืออย่างน้อยก็ไม่สูงไปกว่านี้มากนัก คาดว่าราคาน้ำมันดิบดูไบจะเฉลี่ยอยู่แค่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เหรียญต่อบาร์เรล ซึ่งจะช่วยกดดันราคาหน้าปั๊มในประเทศได้ดี
แล้วมาตรการของรัฐบาลล่ะครับ จะยังมีส่วนช่วยอยู่ไหม
นี่คือปัจจัยดึงตัวที่ สอง ค่ะ คาดว่ามาตรการช่วยเหลือค่าครองชีพของภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นการลดค่าไฟ การตรึงราคาแก๊สหุงต้ม น่าจะยังมีให้เห็นต่อเนื่องเพื่อลดแรงกดดันต่อประชาชน ซึ่งมันก็ไปกดตัวเลขเงินเฟ้อโดยตรง แต่ปัจจัยดึงตัวที่ สาม นี่สิคะ คือตัวแปรที่สำคัญที่สุดของเศรษฐกิจไทยปีหน้า
คืออะไรครับ
คือการที่เศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มขยายตัวในระดับต่ำมากค่ะ
ต่ำมาก
คาดการณ์ จี ดี พี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะโตแค่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าโตช้ามาก การที่เศรษฐกิจโตช้าแปลว่ากำลังซื้อในประเทศโดยรวมมันอ่อนแอ คนไม่กล้าใช้จ่าย พออุปสงค์ในประเทศมันฝืดก็ไม่มีแรงไปผลักดันให้ผู้ประกอบการกล้าขึ้นราคาสินค้ามากนัก
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
และปัจจัยสุดท้ายที่ช่วยเสริมก็คือค่าเงินบาทที่มีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับปีก่อนค่ะ คาดว่าจะอยู่ในช่วง สามสิบ สองถึงสามสิบสาม บาทต่อดอลลาร์ ซึ่งจะทำให้ต้นทุนการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศถูกลง
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นการชักเย่อกันเลยนะครับ ระหว่างกำลังซื้อจากนักท่องเที่ยวที่เข้ามา กับกำลังซื้อของคนในประเทศที่ยังอ่อนแออยู่
ใช่ค่ะ
ซึ่งผลลัพธ์ที่คาดการณ์ออกมาคือเสมอกัน เงินเฟ้อเลยไม่น่าจะสูงมากนัก งั้นขอสรุปภาพรวมทั้งหมดอีกครั้งนะครับ ในเดือนที่ผ่านมาเราอยู่ในภาวะเงินเฟ้อสองความเร็ว ตัวเลขทางการติดลบเพราะพลังงานถูกลง แต่ชีวิตจริง ค่าอาหาร ค่าครองชีพยังคงสูงขึ้น
ใช่ค่ะ และเมื่อมองไปข้างหน้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาพการชักเย่อนี้จะยังคงดำเนินต่อไป แนวโน้มเงินเฟ้อโดยรวมอาจจะดูไม่น่ากังวลนะคะ แต่เบื้องหลังตัวเลขที่ดูนิ่ง ๆ นี้ มันมีความไม่แน่นอนซ่อนอยู่สูงมาก ว่าระหว่างเศรษฐกิจในประเทศที่ยังโตช้า กับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะกลับมาเต็มที่ ใครจะมีพลังมากกว่ากัน
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดจริง ๆ ครับ
ค่ะ ก็อยากจะทิ้งท้ายให้เราไปลองคิดกันต่อเล่น ๆ ว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึงนี้ ระหว่างแรงกดดันจากกำลังซื้อในกระเป๋าของเราเองที่ยังอ่อนแอ กับแรงหนุนจากกำลังซื้อในกระเป๋าของนักท่องเที่ยวที่แข็งแกร่งขึ้น สุดท้ายแล้ว พลังของฝั่งไหนกันแน่ที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางราคาข้าวแกง กาแฟ และค่าเช่าบ้านที่เราทุกคนต้องจ่ายในชีวิตประจำวันจริง ๆ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่น่าติดตามอย่างยิ่งค่ะ